สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเกดก็ถึงสนามบินหาดใหญ่แล้วนะคะวันนี้จะพามาดู dealer นะคะ ที่เปิดใหม่อีกหนึ่งรายนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่างเทแล้วนะคะ นี่ค่ะ ช่างเทแห่ง IMIO Mini EV Car นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะ ไปที่ร้านลูกค้ากันค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ ภาคใต้ตอนเดือนธันวา นี้นะคะก็มาถึงหน้าร้านลูกค้าแล้วนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นกระบะค่ะ P5 นะคะ สามารถมาทดลองขับกันได้เลยนะคะ ที่ หาดใหญ่จ้า เดี๋ยวเกดจะลง contact ไว้ให้นะคะ ว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหน และนี่ค่ะน้อง M2 นะคะ น้อง M2 สามารถมาทดลองขับ M2 ได้เหมือนกันนะคะ ทั้งสองรุ่นเลยนะจ๊ะ นี่ และช่างนะคะก็จะมาสอนวิธีการใช้งานกับช่างของทาง dealer ทุกอย่างนะคะ เก่งอยู่แล้ว นี่ เพราะฉะนั้นนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถมากันได้เลยที่หาดใหญ่มินิคาร์เลนนะจ๊ะ อยู่ตรงหลังเซ็นทรัลหาดใหญ่ค่ะ ช่างเทก็กำลังแนะนำวิธีการใช้งานต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องงานเทคนิคด้วยนะคะ กับทางน้องๆค่ะ แล้วก็นะคะร้านเนี่ยจะอยู่แถวๆด้านหลังเซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะทุกคน มาพบกับรถไฟฟ้า IMIO Mini EV Car ได้เลยนะคะ ทั้งรุ่น M2 แล้วก็กระบะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรุ่นเล็กตามมาด้วย ถ้าหากใครอยู่ภาคใต้หรือว่าใกล้บริเวณนี้นะคะ มาเจอกับน้องรถไฟฟ้า IMIO Mini EV Car รุ่น M2 และ P5 ได้เลยนะจ๊ะ